น้องทำอะไรอ่ะ
รีวิวบ้านอยู่ครับ โทษทีนะครับพี่ พี่หลบไปครับพี่ ผมถ่ายรีวิวบ้านครับ
ถ่ายทำอะไรอ่ะ
พี่ ถ่ายรีวิวบ้านไปขายครับพี่หลบก่อนครับผม
น้องรับทีมได้ไหม
พี่ทำอะไรได้บ้าง
พี่ทำได้หมดอ่ะรีวิวบ้านอ่ะพี่ทำได้หมดอ่ะ
รีวิว เหรอ อ๋องั้นลองเลยแล้วกัน
เจ๊ไฝพามาดูบ้านรีโนเวทใหม่อยู่บ้านชายคลองบางบ่อพื้นที่ 16 ตารางวาค่ะ มาดูก่อนเลยค่ะ ไฟสวยเลยค่ะ ห้องครัวนะคะเคาน์เตอร์ครัวค่ะพร้อมทำอาหารได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ โอ้ฝักบัวก็ทำใหม่หมดเลย
โอ้ เป็นแบบ shower rain shower
ฮะ
rain shower
อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ เป็นยังไงน้องเจ๊รีวิวพอได้ไหม
ก็พอได้อยู่นะ
บ้านดีๆที่รีโนเวทคิดถึงเจ๊ไฝนะคะ